รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Test Drive ทดลองขับ New MG VS HEV ช่วง Auto News ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอก ศรีวรจักร เสาร์นี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังบทสัมภาษณ์ คุณบรรณ เกษมทรัพย์ เลขาธิการสมาคมรถคลาสสิกประเทศไทย และเจ้าบ้านบางกอก Bangkok Classic Car ถึงการจัดงาน Amata Spring Classic d'Elegance สองพันยี่สิบสอง งานจัดแสดงรถยนต์คลาสสิกบนสนามกอล์ฟและงานพบปะสังสรรค์ของคนรักรถคลาสสิกณสนามกอล์ฟอมตะสปริงคันทรีคลับ จังหวัดชลบุรี งานนี้จะมีความพิเศษและมีรายละเอียดของงานอย่างไรบ้าง อย่าลืมติดตามรับฟังช่วง AUTO Story กันให้ได้นะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Save Drive on line และทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรพานุสิทธิ์ คุณอัฐฒา นายเรือ และคุณเอก ศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ